ส่วนรายการ MasterChef Celebrity ประเทศไทยซีซั่น 2 สัปดาห์นี้ เป็นการแข่งขันรอบสำคัญของสายบีกับ 3 เซเลบที่มีใจรักในการทำอาหารค่ะ เฟิร์น พัสกร กระติ๊บ ชวัลกร และเจมมี่เจมส์ศึกแห่งศักดิ์ศรีเพื่อช่วงชิงตำแหน่งตัวแทนของสายบีโจทย์ครั้งนี้จะต้องโหดแปลกและไม่ธรรมดา เมื่อกรรมการประกาศกติกาพิเศษ ที่ทำเอาเหล่าผู้เข้าแข่งขันถึงกับต้องแปลกใจค่ะ
เราเพิ่มเวลาให้พวกคุณอีก 10 นาทีค่ะ
รอบนี้ทุกคนเตรียมตัวเตรียมใจมาสู้กันอย่างเต็มที่ ส่วนกำลังใจจากแฟนๆ ก็สำคัญนะคะ ขาดไม่ได้เลย เปิดมาเชียร์พร้อมกันวันพรุ่งนี้เวลา 18 นาฬิกาค่ะ
ไม่อยากจะเชื่อว่า รายการทำกับเราแบบนี้ค่ะ
ไม่ว่าใครจะได้ก็แล้วแต่ไม่ว่าใครจะเป็นแชมป์ก็แล้วแต่แต่ทุกคนมาด้วย intention มาด้วย feeling ที่อยากจะช่วยคนอื่นเนาะเพราะฉะนั้นผมอยากให้เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับผมแต่ว่าถ้าจะเทใจให้ใครก็มาเทให้ผมดีกว่าก็มาเทให้ผมดีกว่า
ได้เหมือนกัน
ความสนุกสนานที่จะเกิดขึ้นในรายการเนี่ยรับรองเลยว่าสนุกเข้มข้นมันแล้วก็เฮี้ยบมากกว่าเดิมแน่นอนก็ติดตามกันด้วยนะคะกับ MasterChef Celebrity Season 2 ค่ะ
I want you to know ไม่ต้องกลัวฉันมองอยากให้เธอลองติดฉันดูสักที and you will love me. I just wanna know คิดเหมือนกันหรือเปล่ามันละคงจะดีถ้าโลกนี้มีแค่เพียง just you and me อยากให้เธอติดฉันดู Oh yeah Oh yeah Oh yeah.